บางครั้งเราถูกทำร้าย เจ็บปวด แตกสลาย บางครั้งเราเจอปัญหาถาโถมเข้ามาแทบไม่รู้จะไปต่อยังไง บางครั้งตัวเราเองก็งี่เง่าไปมีปัญหากับเรื่องที่เราก็รู้อยู่แก่ใจว่าเราแก้ไม่ได้ แต่ไม่ว่าบททดสอบจะเข้ามาอีกสักกี่ครั้ง ก็อย่าเจ็บฟรีนะคะ เรียนรู้ไปต่อ คิดอะไรไม่ออกก็ไม่ต้องคิด ปล่อยว่าง ก่อนนอนให้พูดกับตัวเองแค่นี้ค่ะ สิ่งที่จะเกิดในวันพรุ่งนี้ ฉันปล่อยให้ฉันในวันพรุ่งนี้จัดการ เพราะพรุ่งนี้ฉันเก่งขึ้น ฉลาดขึ้น กล้าหาญขึ้น แข็งแรงขึ้น ตื่นรู้มากขึ้น ลองทำแบบนี้ แต่เต็มไปด้วยความเชื่อมั่นศรัทธาในตัวเองดูสิคะ แล้ววันพรุ่งนี้ของคุณจะกลายเป็นวันที่ปัญหาคลี่คลายออกมาดีค่ะ